ไปทานบุฟเฟ่ต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดคุ้ม จัดเต็มกับอาหารทะเลไม่อั้นพร้อมเมนูไฮไลท์ภูเก็ตล็อบสเตอร์แถมยังมีอาหารนานาชาติอย่างอื่นอีกด้วย เราอยู่ที่ Skyline Ocean's Eleven ห้องอาหารชั้น 11 โรงแรม Avani Riverside บรรยากาศดีเห็นวิวสวย มาดูลายอาหารของที่นี่กันค่ะ เริ่มจากพวกชีสและแฮม เมนูเด็ด beef Wellington คือสามารถสั่งทานได้เรื่อยๆ และนี่ซี่โครงแกะอบสมุนไพร ผัดไทยกุ้งแม่น้ำคือห้ามพลาดเลยค่ะทำใหม่ทุกออเดอร์ ยังมีกุ้งเผาหอยแมลงภู่อบชีสโซนของทานเล่นอย่างพวกแนวปิ้งย่างอิซากายะทำใหม่ร้อนๆทาโกยากิก็มี หรือถ้าใครอยากทานเป็นกับข้าวที่นี่ก็มีค่ะ จะบอกว่าปลาหมึกผัดไข่เค็มอร่อย โซน station อาหารญี่ปุ่นอย่างพวกซูชิซาชิมิทานได้เพลินๆ มีโซนอาหารทำใหม่ตามออเดอร์ อย่างอันนี้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ ราเมงที่นี่ก็สามารถสั่งได้ และขาดไม่ได้เลยกับส้มตำมีให้เลือกระหว่างตำไทยกับตำปูปลาร้าค่ะเผลอแป๊บเดียวเราตักอาหารมาเต็มโต๊ะเลย รสชาติอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ไปต่อกับของหวาน ชอบของที่นี่เพราะเขามีช็อกโกแลตฟองดูด้วย และที่สำคัญคือมีเค้กจัดเต็ม หน้าตาน่าทานมาก เขาเสิร์ฟเป็นแบบชิ้นเล็กๆ เลือกหยิบทานง่าย ขนมไทยก็มี เราจัดมาหลายอย่างเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เขายังมี toast ทำใหม่ร้อนๆ แล้วก็เครปซูเซ่ของโปรดเราเลย ตักไอติมมาทานคู่เพิ่มด้วย enjoy มากค่ะ